ก็เหมือนกับธาตุทั่วๆไป อาจารย์ทุกๆคนล้วนแล้วแต่แตกต่างกันไป และเมื่อพวกเขามารวมตัวกัน ก็รอดูหายนะกันได้เลย ไปสิ ไม่ ฉันรีบอยู่นะ หยุดเงียบทั้งคู่นั่นแหละ ระวังหน่อยสิ เอ้า โอ้ย นักศึกษานั่งเต็มห้องกันแล้ว แต่อาจารย์ยังไม่มาเลยอะดิ เราต้องรออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย เรามาสายเรายังโดนดุเลยอะแล้วความยุติธรรมอยู่ที่ไหนกัน และนี่ก็คืออาจารย์เควิน เห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้โชคไม่เข้าข้างเขาสักเท่าไหร่สวัสดีทุกๆคน พร้อมสอบกันหรือยังฮะ พวกอาจารย์รู้วิธีทำลายวันที่แสนสดใสของนักศึกษากันทุกๆคนเลยหรือยังไง ไม่ต้องห่วงไปหรอกเด็กๆ ข้อสอบหนังง่ายมากๆ โอ้ อาจารย์เควินขาเริ่มสักทีเถอะค่ะอ้าว
หืม
รับข้อสอบกันไป โอ้ เปียกไปหมดเลยอ๋อใช่ใช่บีบน้ำออกสักหน่อยก็แล้วกัน ไม่มีปัญหา เรามาเริ่มอ่านหนังสือกันเลยดีกว่าไหมอุ๊บโอ้ยหนังสือก็เปียกเหมือนกันเลยสงสัยคงต้องเรียนแบบปกติกันแล้วล่ะอ๋อไม่เอานะ อย่า ไม่เอานะซอพายุจะมาแล้ว เรื่องนี้คือเรื่องโปรดของอาจารย์เลยล่ะ โอ้ตายแล้วตายแล้วฉันควรจะหลบที่ไหนดีแล้วเนี่ย แต่ว่าจะหลบทำไมกันเล่าก็แค่อารมณ์ขึ้นมาก็พอละ เขายังชั่วหน่อย เป็นอะไรกันเนี่ย นี่อาจารย์เป็นคนทำลายทุกๆอย่างอีกแล้วเหรอ ขอโทษทีนะเด็กๆ อาจารย์ไม่ได้ตั้งใจ ช่วงพักเบรกเป็นอะไรที่เสียงดังกันสุดๆ มันทั้งสนุกสนานแล้วก็ไร้กฎระเบียบสวัสดีจ้าเด็กๆทุกๆคน
Hey.
ขอโทษทีนะ เสียงกริ่งดังแล้วนะ ฟังกันหน่อยสิ อาจารย์พร้อมสอนแล้วนะ แต่นักศึกษากลับไม่สนอกสนใจ น้อยแน่อยากว่าอย่างนี้ ฉันชักจะรำคาญแล้วนะ อ๋อ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ โอ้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 ฉันว่าอาจารย์หมดความอดทนแล้วนะนั่น ทุกคนเงียบกันเดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อพูดดีๆไม่รู้เรื่องกันใช่ไหม ก็ต้องใช้ไม้แข็งจัดการซะแล้วละ และแล้ววิธีการของอาจารย์คิมก็ได้ผล โอ้ไม่นะไม่ เรากำลังจะไหม้กันแล้ว โอ้ ไฟกำลังลุกลาม มันจะเผาไหม้ทุกๆอย่างที่ขวางหน้า แต่ว่ามันก็ได้ผล ทุกๆคนเงียบกริบแล้วก็ตั้งใจกันสุดๆ เอาละเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีไหม ไฟสงบลงแล้วก็พร้อมสอนแล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่มีใครเคยบอกแล้วว่าอย่ามาริอาจมาเล่นกับไฟ เมื่ออยู่นอกเวลาสอน อาจารย์เขาก็เหมือนกับคนทั่วๆไปนั่นแหละ
หืม
ต้องไปสอนห้องไหนนะ ฉันจะต้องไปสอนต่อห้องไหนล่ะเนี่ย และบางคนก็ตกหลุมรัก โอ้ จังหวะที่เจอกันนี่ช่างเหมาะเหม่งจริงๆ ทั้งสองแอบมองกันมาตั้งเนิ่นนานแล้ว แต่พวกเขาจะสารภาพรักกันยังไงดีล่ะ
Hmm. Mhm.
ไปทานอาหารมื้อค่ำกันหน่อยไหมครับ ว้าวก้าวแรกเริ่มต้นขึ้นแล้ว ว้าวว้าวไว้ค่อยเจอกันนะครับ ได้เวลากอดบอกลาเป็นทางการ โอ้โหนี่มันคงไม่ใช่ความคิดที่ดีแล้วสิ อ้อมกอดร้อนแรงมากซะจนน้ำทนไม่ไหว หน่อยแน่ เอาเวลาที่ไหนมาทำเลอะเทอะกันล่ะเนี่ย พนักงานทำความสะอาดเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา แถมยังทิ้งแว่นตาเอาไว้ซะด้วย
Hmm.
ดีจังฉันใส่ได้พอดีเลย ดูเหมือนว่าวันนี้อาจารย์เควินจะไม่ได้ไปสอนหนังสือแล้วล่ะ นักศึกษาที่ไม่โกงข้อสอบก็ไม่มีวันได้ลิ้มรสของการเป็นนักศึกษาหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีอาจารย์ที่ดุแล้วก็เข้มงวดสุดๆว้าววันนี้ดูสดใสดีจังเลยเนาะว่ามะเว้นก็แต่มีเสียงกรอบแกรบแปลกๆที่ทำให้ดินรู้สึกตัวนั่นเสียงอะไรกันอะนักศึกษาออกนอกลู่นอกทางอย่างเต็มที่แถมยังพวกเขาไม่ได้ซ่อนโพยก็ด้วยซ้ำหยุดกันเดี๋ยวนี้เลยนะ
Oh.
นิสัยไม่ดีกันเลยแต่ไม่มีใครสนใจอาจารย์พอลลี่เลยสักคน เอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเธอจะต้องทำข้อสอบกันเองแซ่โอ้โหฉันว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างแน่ๆเลยอ๋ออย่างนั้นเหรอถึงเวลาสั่นสะเทือนกันหน่อยแล้วเป็นไง ว้ายคุณพระคุณเจ้า น่ากลัวจังแผ่นดินไหวทำให้ห้องเรียนทั้งห้องมีชีวิตชีวาขึ้นมา
Hmm.
ดูเหมือนว่าวิชานี้จะมีสีสันขึ้นมาเยอะเลยละ
Mhm.
เรานั้นกำลังรายงานสดส่งตรงจากยิมคุณจะทำอะไรก็ได้ในคาบเรียนพละยกเว้นแต่กีฬา จนกระทั่งอาจารย์บาบาร่ามาถึงแจ็คไปเล่นบาเบลเร็วเข้าเซนี่ล้อกันเลยหรือเปล่าครับมันหนักมากๆเลยนะครับผมทำไม่ได้หรอกเอาละได้เวลาแสดงให้เด็กๆดูแล้วว่าที่นี่ใครคุมพนันได้เลยว่าอาจารย์ยกได้โดยไม่ต้องใช้มืออาจารย์บาบาร่าก็ได้แสดงสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับทุกๆคนดูเธอใช้พลังแห่งสายลมโดยที่ไม่มีกลโกงใดๆทั้งสิ้นว้าวเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
Mhm.
เอาละถึงตาเธอบ้างแล้ว
Hmm.
โอ้ยมีใครบางคนกำลังตกที่นั่งลำบากซะแล้ว อ้ายหนักชะมัดเลย จริงเหรอ จะว่ายังไงดีล่ะทีเนี้ยใช้นิ้วยกบาเบลเธอทำได้ยังไงกันเนี่ยฉันจะไม่มีวันกลับมาที่นี่อีกแล้วหวังว่าเรียนครั้งหน้าทุกคนจะลืมเรื่องน่าอายในวันนี้ไปหมดนะฮัลโหล ไม่ยุ่งหรอกจ้าฉันคุยได้โอ้ใครกำลังคุยโทรศัพท์ในเวลาเรียนกันเนี่ยฮะ
Hmm.
ปั่นหน่อยเป็นไง เร่งความเร็วแล้วโชคดีล่ะเจอกันที่เส้นชัยนะ โอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ยท่าทางเม็บไม่รู้วิธีปิดเครื่องซะด้วยสิ ขอโทษทีมีคนกวนน่ะ เขาบอกเธอว่ายังไงนะไปคุยอะไรกันอีกล่ะเนี่ยเฮ้ยบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นโดนดีแน่ก็ไม่เป็นไร
Hmm. Mhm.
ลมบางๆกับลูกบอลคงจะทำให้รู้สึกตัวได้
Hmm.
โอ้ยเดี๋ยวโทรกลับนะ โอเคค่ะโอเค ไม่มีใครในห้องเรียนตั้งใจออกกำลังกายกันเลย แต่บาบาร่าแก้ไขปัญหานี้ได้
Hmm.
ทำอะไรกันอยู่นะเร่งความเร็วกันหน่อยแซ่จะได้มีชีวิตชีวาขึ้นไง เร็วอีก เร็วอีก แล้วถ้าโดนพายุแรงเข้าไปอีกหน่อยล่ะ อุ๊บอ้อยเหมือนว่าอาจารย์บาบาร่าจะเล่นแรงเกินไปหน่อยอ๋อเจ็บจังแต่ก็ทำให้ตื่นได้ใช่ปะล่ะ แล้วตรงนั้นทำอะไรกันอยู่ฮะ
Hmm.
อย่างงี้สิถึงจะเรียกว่าเชื่อฟังกัน บอกมาสิว่าคุณกินอะไร แล้วฉันจะบอกว่าคุณเป็นคนยังไง กินให้อร่อยนะ ว้าว ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วนี่นา ดินก็กินอาหารจากธรรมชาติเป็นประจำอยู่แล้วนี่ พวกเขาไม่รู้วิธีการทำเบอร์เกอร์เอาซะเลย
Hmm.
ไหนล่ะขนมปังกรุบกรอบ ทำไมทุกๆอย่างจะต้องโดนย่างถึงจะเกรียม ฉันไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลย แต่บางทีคิมอาจจะอธิบายได้นะ แต่เธอไม่มีเวลาหรอก เธอจะต้องทำอาหารเองซะแล้วล่ะอ่าฮ่าดีขึ้นมาหน่อย ว้าว อร่อยจังฮู้โอ้กลิ่นของไม้อีกแล้วอ่ะ
Hmm.
มักจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลย แต่ว่าอาจารย์ธาตุไฟนั้นชอบใจสุดๆ
Hmm.
ว้าวว้าวยอดเยี่ยมที่สุดเลยล่ะ จะเป็นยังไงนะถ้าแก้วนี้มี
Hmm.
น้ำชอบทำการทดลอง ว้าวว้าวน่าสนใจดีนี่
Mhm.
แต่ไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยแฮะ อาจารย์บาบาร่าชอบกินอาหารที่โปร่งเบา กินสายใหม่หน่อยไหม
Hmm.
แต่เพื่อนร่วมงานของเธอนั้นกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการทดลอง แล้วคุณเจอสัดส่วนที่เหมาะสมหรือยังเนี่ย นั่นแหละคือปัญหา เฮ้ย หยุดเป่าลมสักที เอาจะไปไหนล่ะก้อนเมฆ เควินเกือบจะหาสูตรที่เหมาะสมเจอแล้ว เราจะต้องผสมสองรสนี้เข้าด้วยกัน แล้วก็ต้องเขย่าเขย่าอย่างนี้เหรอ ว้าว มันก็ไม่เลวแฮะ ทั้งเพิ่มพลังแล้วก็ผ่อนคลายสุดๆ เอาหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะเนี่ย ทุกคน ฉันมีอะไรแผลงๆมาเล่น อะแต่ เค้กสบู่ ว้าวว้าวเหมือนจริงมากๆเลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง เฮ้ ไม่ควรทำแบบนี้นะ ทำไมถึงอยากจะแกล้งเขาล่ะฮะ ก็แค่อยากจะแกล้งต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ ว้าว นี่ให้ฉันเหรอ อุ้ยน่ารักจัง อย่านะ อย่ากิน แต่ไม่ทันแล้วล่ะ อาจารย์เควินชอบกินขนมมากๆซะด้วยสิ และนี่ก็คือจุดจบ ใครว่าจุดจบกันล่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการแสดงสุดวิเศษต่างหากเล่า น้ำบวกสบู่ก็เท่ากับการแสดงฟองสบู่ไง อาจารย์เควินสร้างเอฟเฟกต์ได้ยอดเยี่ยมสุดๆ ฝีมือใครแจ็คออกไปจากห้องเดียวนี้โหโห แย่จัง ไม่เห็นจะมีหลักฐานอะไรสักหน่อย ดูสิ เขาไอออกมาเป็นฟองด้วยอ่ะ <laughs> ตลกจัง นักแกล้งตัวยงกำลังยุ่งอยู่กับการจีบสาว และเขาก็ผ่อนคลายสุดๆ และตอนนี้แหละได้เวลาที่อาจารย์เควินจะเอาคืนแล้ว เขาอยากจะแก้แค้นแบบเปียกๆซะหน่อย เติมน้ำเข้าไปนิด อายายน้ำมาจากไหนกันล่ะเนี่ย โอ้ช่างเหอะ เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อย อะไรกันเนี่ยยามนี้มีน้ำผุดขึ้นมาตลอดเวลาเลย สถานการณ์ก็ได้แย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ อีกสักทีสิ โอ้ย นิ้วล็อก อย่าทำแบบนี้สิ
Hmm.
โอ้ย ล้มเหลวสิ้นดี นั่นสินะตัวการ ทำได้ดีนะครับอาจารย์เควิน
Hmm.
ฉันจะต้องอยู่กับมันไปอีกนานแสนนาน การแกล้งกันมันไม่ใช่เรื่องถนัดของเขาเอาซะเลย เริ่มกันเลยดีไหมทุกๆคน อาจารย์พอลลี่น่ะใจดีเสมอ
Mhm.
ขอเปิดหน้าต่างได้ไหมจ๊ะ เราต้องรับวิตามินดีแล้วก็อากาศสดชื่นกันสักหน่อยนะ โอ้โหฉันคิดว่าอาจารย์พอลลี่กำลังบานนะ รู้หรือยังว่าแสงแดดน่ะสำคัญกันแค่ไหน สำหรับคนที่ชอบแดดมันก็จำเป็นมากๆเลยนะ
Hmm.
ว้าว อาจารย์พอลลี่สวยจัง แต่ปัญหาก็คือ ฝูงผึ้งบินว่อนอยู่บนหัวของเธอเต็มไปหมดเลย
Hmm.
ว้ายตายจริง ผึ้งจริงๆเหรอเนี่ย ช่วยด้วย ดีนะที่อาจารย์พอลลี่รู้วิธีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ถ้ามีผึ้งอยู่ที่ไหน เราก็จะได้น้ำผึ้งสดๆอยู่ที่นั่น อร่อย และนี่สำหรับเธอจ้า เกรดเอจากความใส่ใจ รู้สึกดีจัง ปาร์ตี้ที่โรงเรียนเป็นแหล่งรวมทุกๆคน หยิบเอาเลยจ้า อาจารย์พอลลี่แจกของขวัญจากธรรมชาติให้กับทุกๆคน วิตามินคือสิ่งที่ล้ำค่าสุดๆ รู้ไหม และนี่ก็คือสุดยอดสมูทตี้ น้ำก็พร้อมแล้วเหมือนกัน แต่มันก็คือแก้วเปล่านะ รอสักครู่นะ การแสดงจากอาจารย์เคมีน่ะ มันมักจะยอดเยี่ยมเสมอ มีใครหิวกันบ้างไหม อาจารย์คิมก็ได้ทำขนมมาด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะ รู้ใช่ไหมว่ามันยังไม่สุก
Hmm.
เราจะต้องเผามันก่อน เอาละกินกันให้อร่อยเลยนะอุ้ย
Mhm.
ร้อนจัง แต่ก็อร่อยสุดๆเลยล่ะ งานปาร์ตี้จะไม่มีการถ่ายเซลฟี่กันได้ยังไงล่ะ ให้ช่วยไหมเป่าลมเข้าที่ผม
Hmm.
บาบาร่ารู้เคล็ดลับการถ่ายรูปเจ๋งๆ ว้าว Instagram ของฉันจะต้องลุกเป็นไฟแน่นอนโธ่เด็กเอ้ย
Mhm.
เด็ก ว้าว สนุกจังเลย ใครจะไปคิดล่ะว่าอาจารย์ธาตุต่างๆจะเจ๋งขนาดนี้ เราถ่ายรูปกันหน่อยไหมทุกๆคน คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับอาจารย์ธาตุต่างๆของเราไหม แล้วคุณอยากจะเป็นลูกศิษย์ของใครมากกว่ากันเหรอ คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทูม ทูม select ยังไงล่ะ